สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น ฟอร์ด หกพันหกร้อย เสื้อลายตัวเต็มนะครับอ่า อันนี้เรามีอุปกรณ์มาให้สองชิ้นนะครับ เป็นใบมีดไดนิน่าแล้วก็ผานพวน ผานพวนเราให้เป็นผานหกนะครับ คันนี้เล่มชุดโอนครบนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามารถโทรมาคุยหรือเข้ามาชมรถมาต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสภาพรอบๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเป็นใบมีดไดนิน่านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เชื่อมไม่ดามนะครับ ไม่มีหัก สภาพเดิมๆเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคานหน้านะครับ จะมีจุดเชื่อมมาหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ นอกนั้นก็ ใช้งานได้นะครับ ไม่มีหัก ไม่แตกนะครับ นี่ครับ เชื่อมมาหนึ่งจุด คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ เฟืองไม่หอน แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ตัวสีของรถเนี่ย น่าจะเป็นการเก็บสีมาจากข้างนอกนะครับ ในส่วนนี้ทางร้านก็ไม่ได้เก็บสภาพให้นะครับ คันนี้ทางร้านขายตามสภาพนี้เลยนะครับ ไม่ได้เก็บสภาพใดๆให้เลย ค้าหรือพ่อค้าแม่ค้าต้องนำไปเก็บเองนะครับ นี่ครับสีเดิมๆของมันครับ การทำสีมาแล้วนะครับจากข้างนอก คันนี้เครื่องแห้งแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ในส่วนของยางนะครับ เราก็ขายสภาพนี้เลย ลูกค้าก็ต้องนำไปเปลี่ยนเองนะครับ นี่ครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตอนนี้ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ แขนยก นี่ครับ ไม่แตกไม่หักใช้งานได้ ซีลล้อซ้ายขวาแห้งๆเลยนะครับ พวกรูสลักอะไรยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกำผานนะครับ ตัวนี้เป็นผานโพที่เราแถมมาให้นะครับ เป็นผานหก ตัวนี้ก็ใบใช้ได้นะครับ ใบเต็ม หลังคาก็มีรอยขาดมาตรงนู้นหนึ่งจุดนะครับ ตรงนั้นก็สภาพสมบูรณ์ หัวโคนซ้ายขวาไม่มีผุ ไม่หักนะครับ บอกว่ายังใช้ได้อยู่นะครับนี่ เป็นเกียร์ ดี ห้า นะครับ ตัวนี้ เป็นหกหกแท้นะครับ เสื้อลาย เป็นไอดีก้มปั๊มแบน เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลองไฮดรอลิกขาหลังดู ว่าเครื่องเกียร์ดีจะจ้าบแค่ไหน เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่ต้องห่วง ฟอร์ดหกหกเสื้อลายตัวเต็มนะครับ อุปกรณ์มีมาให้สองชิ้น เป็นใบมีดดินหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถโทรมาคุยมาต่อรองได้นะครับ เล่มชุดโอนครบ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไม่มีควันไม่ไอนะครับ ไฮดรอลิก พอใช้ครับ ยังไงโทรมาสอบถามหรือต่อรองได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนน สองศูนย์ห้า นะครับ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ยังไงเรามาเข้ามาชมมาทดลองขับได้นะครับ วันนี้ก็ เรื่องราวโดยประมาณนะครับ สวัสดีครับ